สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้อง FC หมอลำเพชรลำเพลินของเฮาทุกๆท่านทุกๆคนนะคะ FC ขนส่งน้อยเพชรลำเพลินนะครับ มากับคลิปนี้ค่ะ ขนส่งสิพาพี่น้องมาเล่นทางนะคะ บ้านสามหลังเนาะพี่น้องเนาะนะคะ พาพี่น้องมาทางบ้านสามหลัง พากันมาเบิ่งนะครับ เขาทำอะไรกันอยู่ ทำไมเงียบมิดหมี่สีซอนเนาะ คือเป็นมิดหมี่สีซอน อ๋อ ข้างนอก อ๋อ ครัว โอ้ย พาไปเบิ่งครัวก่อน ครัวของบ้านสามหลังค่ะพี่น้อง อื้อหือ เพิ่นมาเฮ็ดครัวอยู่ทางนี้ ตู้เย็นนะคะ เดี๋ยวพาพี่น้องเข้าไปเบิ่งอยู่ในเฮือน พากันเฮ็ดอิหยังอยู่ สมัย สมัย ทำไร อุ้ย ตกใจ พากันเฮ็ดหยัง พากันเฮ็ดหยัง
สมัครตลกใหม่
สมัครตลกคณะใด
เสียงอีส่งค่ะ
เสียงอีส่ง ป๊าด
เสียงอีส่ง เขาอยากไปสมัครอยู่ 3 เดือนว่างอยู่ เจ๊งแล้วค่ะนะ
ฮะ เอาสิเปิดใหม่ดิ บ่ได้ข่าวเพิ่นติ เพิ่นสิเปิดใหม่ดิ
บอก
ป๊าด สมัครตลกหมดทุกคนเลยติ ฮะ
ก็ทุกคนสิแม่
โกะ
ว่าไงคะ ป๊าด หนูแต่งไปหนูก็สวยว่าคนมันสวยไง หนูก็งงหนูแต่งไงแต่ตลก มันไม่ตลกให้หนูสักทีอะ
ใครบอกหนูคะลูก ผู้ใดเป็นคนบอกหนูว่าหนูสวย
FC เยอะแยะบอก
FC ไหนคะ แม่อยากรู้จัก
คุณอะ
เอ่ยให้แม่ได้ยินหน่อย
รถมีสีดำบ่
ฮะ
มีสีดำ
บ่มีเลย
จั่งใดจะไปเฮ็ดยากเฮ็ดซ่าแต่เฮ็ดหน้าตลกแหม
คนมันสวยแล้วหน้าตลกมันเป็นทำไม่เป็น
มีหยังดำๆ มันอย่าคิดรถแมวไง
ไม่หยังอีกอันนั้นน่ะ อีนั่น เขาแต่งตลกลูกเขาบ่ได้เฮ็ดผีบ้า
เอากระแต่งตลกในแม่
ตลกบ่นี่ แม่ หัวให้แน่เด้อ พี่น้องก็หัวให้เพิ่นแน่ อันร้องเพลงหยังก็มื้อนั่นน่ะ
ผาแดงของน้อง
ผาแดงนางไอค่ะ
เออ ผาแดงนางไอ
ผาแดงของน้อง
ผาแดงของน้อง
จ้ะ
ร้องให้แม่ฟังบ่ดูมันเป็นจั่งใดก็ เขาคืออันพากันว่าม่วนแท้ ว่าให้แม่ฟังบ่ดูมันเป็นแนวใด
คิดฮอดความเก่าตั้งแต่เป็นบ่าวเป็นสาวขึ้นใหม่ คนเอิ้นน้องว่านางไอ อ้ายก็ได้ฉายาผาแดง
เสียงน้อง
สะพอพี่น้องว่าม่วน ม่วนอีหลี อีโกคือว่าหยังเกาะ เขาปิดไมค์ติ
เออ สั่งปิดไมค์หนูงงมากเลย
เอ อ <laughs> ร้องเพราะไหมล่ะลูกเขาถึงทำไม
เพราะแม่ร้องเพราะนะ
ฮะ
ร้องเพราะ
ทำไมเขาถึงปิดล่ะ
จ้าหนูก็งงคือกันหนูร้องเพราะเกินไปละมั้ง
ใช่ไหม
ใช่
อู้น่าสงสารเนาะไปเสียงอีส่งนะไปสมัครเสียงอีส่งนะวันนี้ไม่มีการปิดไมค์
วันไหน
โอ้ยวันไหนเสียงอีส่งทำนั่นแหละเขาไม่ปิดไมค์นะลูก จริงๆเขาไม่สั่งให้ร้องเขาไม่ให้หนูร้องเลยค่ะ
เขาสั่งให้ร้องต่อเลยเนาะ ว้าย
<laughs>
ไม่ได้นะไม่ได้นะ
โอ้ยเนาะมาเห็นหน้าอีนี่มาบ่สวงแท้ มาคือควายถูกตีนบัดนึง
แม่
แม่หนูแต่งหน้าตลกเป็นสนิทพ่อใดบ่คะแม่
หนูน่ะ ป๊าดหนูได้ตั้งแต่หนูบ่ทันได้แต่งหน้าพู้นเดะลูก
เออเนาะ
นี่
หนูอยู่ซื่อๆหนูก็ได้เลยเดะหน้าหนูน่ะ
ได้ยังแม่
ฮะ ได้ค้อน
หนูอยากวาดเพชรทุกหัวนะค่ะ
ว้ายอีหนูต้องสั่งอีเน่าตกกี
นี่
อันนี้มาสมัครนางเอกค่ะ
อีแม่ตกใจ วงใดคะ
วงเสียงอีทรงค่ะเอาบอก
อย่าอย่าอย่า หาจะสิมาสมัครเป็นนางเอกวงเสียงอีทรงพะนะเบิ่งเบิ่งเบิ่งพี่น้องเบิ่ง สิรับบ่
สวยเป๊ะ
สิได้รับบ่พี่น้องเบิ่งเด้อก็เลิศอยู่เด้
นางเอกตัวจริงอยู่นี่ค่ะ
หือ เศร้า เบิ่งหน้าเขา สวย ผู้ใดนี่ มาคืออีห่าหัวโลก <laughs> มาเป็นอีห่าหัวโลกแท้บัดนี้
แม่ก็ว่าให้หนูคักนะจ้า
อืม
จีนูน
ว่าอะไรว่าให้เต็งหัวจะของ
บ่งิ้วเลยค่ะ
คือจังแมวเป่า
อีหลอก อีกระสือ
ยังอยู่นะ
ฮะ
ไปค่ะ
ยังอยู่นะ
ยังอยู่
ไม่เหมือนงิ้วใช่ไหม
เอ้เปลี่ยนสูตร
ไม่เหมือนงิ้วใช่ไหมได้เลย
เห็นเฮาทาแก้มแดงๆก็อยากทานำเฮา
แม่ใส่ชุดให้หนูก่อนเด้อแม่
เฮาทาเฮาผัดงามเนาะ ฮะ
ใส่ชุดให้หนูก่อนเด้อแม่
ผู้ใดล่ะ
เอาข้อละล่ะซ้ำนี่คนกับหัวไปแห้งแล้ว
หัวอยู่บ่ ว่าเขาบ่หัวจักเม็ดเด้อนี่
ไหลไห้
ไหลไห้แล้วนี่
ว่าบา
ไหลโดยตรงไหลไห้โดยตรง
เม็ดเกีย โอ้ยอันนี้กระมนอยู่
ไม่หยังอ่ะ
จีนูง
ที่โน่นบอกปะฮะปะ
ขอเอาชุกลางตายก่อน
ชุดลาตายใช่ไหม
ใช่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 
ป้าดคืองามเถอะวะ
ชุลาตายแล้วก็โซ่สู
คืองามเถอะวะ ตั้ง
ไม่มีใครไม่มีใครสวยเท่าหนูเลย
ตั้งงามเนาะ มีชุดอีกบ่
ไม่มีนะ
แต่สมาเจอเพิ่งใส่มงเขามีมอบมงให้อยู่
เออกูใส่เป็นซื่อๆสลับ
แม่ ใส่ให้หนู
เอาสุดท้ายกูอยู่ใส่
แม่บ่ว่าง
แม่ว่า
มันตาหลายชั้นนะ มันตาหลาย
โอ้ยอีนูน ป้าแม่
ป๊าด โพดเนาะ โพดเนาะ แป๊บนึง
สวยเลยแล้วสวย
โพด โพด
พอแล้ว สมิงคนก็หัวแหละละ
ป๊าด เอื้อยลาวแหม หน้าเอื้อยลาวแหม ป๊าด ขุมตา ป๊าด
จะมาใส่ให้แน่
โอ้ กูบ่ว่าง เบิ่งมือกูเนี่ย
สามีตีตาเขา
แม่มีอะไร
นี่บอกเขาเอิ้นว่าสามีตีตา หนังแนวนี้แม่นบ่ โอ้ย มาคือแท้สู อ๋อ มาคือแท้ว่ะ
นี่สวยเห็นบ่
อีนางอันนี้มันมาเฮ็ดคือแท้ อ๋อ
สิได้ต่อดี คิดก่อน
คือตาอีหลีเนาะ โอ้ มันคือเฮ็ดงามแท้ว่ะ โอ้
ย คิดกันเถอะ
พอละ
อีนางอันนี้มันเฮ็ดงามอีหลีว่ะ อ๋อ เขาแต่งโตเป็นตลก อีนางอันนี้คือแต่งโตเป็นหยังวะ เบิ่งไปเบิ่งมา มันคือนกแก้วแท้ โอ้ย พุ้นน่ะ ทาออกไปหยังฮอดพุ้น พุ้นน่ะ
นกกระยาง
พุ้นน่ะ ป้า
พุ้น
อีนี่บ่โตกินไม้ อ๋อ พุ้นน่ะ
เออ เออ
พุ้นน่ะ โอ้
เอา และย้านแต่เขาขี้หน้าให้คนซา
เอา เอา รูปหยังนอ มาคือแท้นอ เบิดลิปสติกมื้อนี้ เบิดแท้ๆ แล้วมื้อนี้
ไม่ต้องทำ
อ๋อ
มันก็บ่แดงสินะ
เอ้า ลิปบ่สีแดงเนาะ อุ้ย สาวโกะพุ้นน่ะ ใช่ เอา มันมาด้วยโกะ อ๋อ อ๋อ งามเว้ย งามอีหลีว่ะ
โอ้ย ลูกมันหลายสั่น มันจะไปใส่อยู่
สำหรับคลิปนี้สิฝากไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อนะคะ คลิปหน้าสิมาลงสู่พี่น้องเบิ่งใหม่ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ